เจมส์ บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอนเพชฌฆาตพยัคฆ์สาว ตอนที่ สิบหก รถคู่ชีพ โลตัสจมลงเหมือนกับเศษอาหารที่ถูกทิ้งลงในตู้ปลา แอนยามองเห็นสีเขียวคล้ำอันน่ากลัวที่อยู่รอบตัวเธอ และพยายามไม่ให้ขวัญเสีย โชคดีที่รถคันนี้มีรูปร่างเพรียวลม แต่เข็มขัดก็กระแทกหน้าอกเธอตอนนี้มันกระทบกับพื้นน้ำ รถส่ายไปมาเหมือนกับใบไม้ กระแสคลื่นกระแทกตามหน้าต่างเหมือนกับพยายามหาทางที่จะเข้ามาข้างใน แอนยาพยายามข่มสติอารมณ์ เป็นอะไรไหม ยังไม่ตายค่ะ แอนยาก้มตัวไปข้างหน้าและเงยหน้าขึ้นมองผิวน้ำที่อยู่เหนือเธอ มันอยู่ห่างประมาณ ยี่สิบ ฟุต และมีกระสุนที่ยิงลงมาที่กระโปรงหน้ารถ ด้านขวามือประตูไปกระแทกกับหิน แต่อย่างน้อยน้ำก็ไม่เข้ามาข้างในกฎที่ต้องปฏิบัติเมื่อรถจมน้ำจะต้องทำอย่างไรเธอคิด ต้องเปิดหน้าต่างเล็กน้อยเพื่อให้รถลอยขึ้นช้าๆ เมื่อความกดดันภายนอกและภายในเท่ากัน และต้องไม่มีอะไรกีดขวางประตู แต่ด้านข้างของเธอมีก้อนหินขวางอยู่บนมองขึ้นไปบนผิวน้ำ ผมคิดว่ามันไปกันแล้ว เขาคงเดาว่าเราไม่รอดแน่ เสียงของเขาค่อนข้างร่าเริง แล้วอย่างนี้เราจะรอดหรือ ผมหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้น บลอนกดปุ่มที่หน้าปัดมีเสียงเขย่าช้าๆ เหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลกำลังจะทำงาน เขากดสวิตช์อีกอันหนึ่ง ไฟหน้าสว่างจ้าขึ้น บลอนกัดฟันกรอด และดันเกียร์อย่างรุนแรงจนมันแทบจะจมลงในขอบยาง แอนยามองอย่างประหลาดใจ คุณขับรถในทะเลไม่ได้หรอก บอนเลื่อนเกียร์ไปข้างหน้า และโลตัสก็สั่นเหมือนเรือเหาะที่เตรียมตัวที่จะบินขึ้น จากนั้นมันค่อยๆเคลื่อนไปท่ามกลางกองสาหร่าย เขาเลิกใช้ล้อกันแล้ว เป็นไงครับ เรือเนลลี่ของผม แต่อย่าให้ใครที่สาขาคิวรู้ว่าคุณเรียกว่าอะไรนะ สำหรับพวกเขามันยังเป็น เอ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ที่ดำน้ำได้เท่านั้นเอง แอนยามองหน้าบลอน เธอหลีตาลงด้วยความโมโห หมายความว่าตลอดเวลาคุณตั้งใจจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว แต่คุณไม่บอกอะไรฉันสักคำ ผมไม่มีโอกาสเลยคุณก็เห็น ตั้งแต่เริ่มออกรถเราก็มีเพื่อนอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างไรก็ตามมันดีที่สุดแล้ว เมื่อเฮลิคอปเตอร์รายงานไป สตรอมเบิร์กก็คงไม่คาดว่าจะมีแขกเข้าไปเยือนอีก บลอนบิดเกียร์โลตัสหันไปทางท่า เราสามารถอยู่ข้างล่างนี้ได้นานเท่าไหร่คะ แอนยารู้สึกสนใจมาก แต่เธอคิดว่ามันไม่สุภาพที่จะแสดงออกอย่างโจ่งแจ้ง เท่าที่เรายังมีเชื้อเพลิงอยู่ และเราก็มีอย่างเหลือเฟือ อากาศไม่มีปัญหา เพราะมันมีเครื่องทำอากาศอยู่แล้ว บลอนยิ้ม มีคำถามอะไรอีกไหมครับแอนยาไม่ค่อยชอบรอยยิ้มแบบนี้ของบลอนมากนัก ฉันไม่คิดว่าสหภาพรัสเซียจะล้าหลังในเรื่องแบบนี้ งั้นผมก็ควรขับรถระวังหน่อยเขาโน้มตัวมองไปที่กระจกหน้าเดี๋ยวมันอาจจะชนกับยานแบบนี้ของรัสเซียเข้าแอนยาเอนร่างพิงพนักเธอเริ่มจะชินกับบลอนแล้วบางทีเธออาจจะมองเขาผิดไปมันยากที่จะไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเมื่อทั้งคู่ผ่านความตายมาด้วยกันอย่างน้อยก็โชว์ให้เห็นประสบการณ์ของแต่ละคนที่ผ่านมาเธอเหลือบมองใบหน้าเหี้ยมๆของบลอนและเห็นรอยยิ้มอย่างพอใจของเขา เหมือนกับเขากำลังระวังว่าเธอคิดอะไร เธอเพ่งตามองไปข้างหน้าความคิดของเธอเกี่ยวกับสายลับชาวอังกฤษนี้อย่าประมาทซึ่งเป็นวิถีทางเดียวที่เธอจะนำผลงานกลับสู่ประเทศได้ไม่ว่าเธอจะทำอะไรเธอต้องไม่หลงรักเขาเด็ดขาดสิบนาทีต่อมาโลตัสก็ขึ้นมาอยู่ใต้ผิวน้ำเพียงเล็กน้อยบลอนกดปุ่มที่หน้าปัดและกล้องตาเรือโผล่ขึ้นจากฝากระโปรงรถส่วนที่ติดกับกระจกหน้าเมื่อกล้องโผล่ขึ้นเหนือน้ำบลอนเปิดตู้ที่หน้าปัดจอโทรทัศน์ขนาดเล็กปรากฏให้เห็นเขาหมุนปุ่มแล้วก็มีภาพของผิวน้ำจากกล้องที่หมุนตลอดสามร้อยหกสิบองศาวิเศษบลอนหยุดกล้องเมื่อมีภาพของแนวหินที่อยู่ของสตรอมเบิร์กผมจะขับมันเข้าไปแล้วจะไปขึ้นฝั่งที่บริเวณหินนั่นทั้งสองสังเกตเห็นว่ากระแสน้ำเริ่มเชี่ยวและขุ่นขึ้นทัศนียภาพแย่มากแสงไฟหน้ารถเหมือนกับส่องไปเจอกลุ่มหมอกมีแนวหินโผล่ขึ้นมาเบื้องหน้าอย่างกระทันหันแต่บลอนก็ขับมันหลบทันแต่บางครั้งก็เฉียดไปนิดเดียวท้องรถคูดกับแนวหินจนสะเทือนบลอนนึกถึงโขดหินที่แหลมคมตอนที่เขาอยู่บนเรือลิวา เขาคิดว่าควรจะกลับออกไปและใช้กล้องตาเรือมองในระยะที่ปลอดภัยดีกว่า เมื่อเขาถอยออกมาอยู่ระหว่างช่องหินแคบๆซึ่งลึกสองฟาทอมช่องหินก็ถูกเปิดออก ทั้งสองไม่รู้ว่ามีสายตาเป็นประกายจ้องมองเขาอยู่อีกด้านหนึ่งของกล้อง ทันทีที่จับภาพได้ภาพก็ถูกถ่ายทอดไปที่จอในห้องทดลองของสตรอมเบิร์กบลอนนึกถึงความลึกของแนวหินที่เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟทำไมถึงต้องสร้างอยู่ใจกลางของแนวหินนั้นในเมื่อมีที่อื่นซึ่งสามารถจะสร้างได้ง่ายกว่าบางทีแนวหินนี้อาจจะเกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟสองลูกและมีช่องว่างระหว่างแนวหินทั้งสองที่เชื่อมต่อกันอยู่บลอนดับเครื่องและนำรถดำลงสี่ฟาทอมมันน่าสนใจที่จะได้เห็นว่าห้องทดลองสร้างอยู่บนอะไรผมจะเข้าไปนะช่วยระวังหน่อย แอนยาพยักหน้าแล้วก้มตัวลงข้างหน้าบลอนนึกถึงท่าของเธอตอนที่บุกเข้ามาเอาไมโครฟิล์มที่ไคโรเธอคล่องเหลือเกินกระแสน้ำบริเวณนั้นสงบลงบ้างแต่ทัศนียภาพยังคงแย่อยู่ บางทีอาจจะเป็นปฏิกิริยาของน้ำทะเลกับส่วนผสมของกำมะถัน ในแนวหินนั้นก็ได้ บลอนเพ่งไปในความมืดเขาเริ่มมีความรู้สึกกลัวขึ้นมาอย่างประหลาด และรู้สึกคล้ายกับว่าสตรอมเบิร์กกำลังเฝ้ามองเขาอยู่เหมือนความฝันเขาเห็นยอดโดมกลับหัวลอยมา เขาถอยหลังพิงพนักเหมือนกับรูปจำลองขนาดมโหฬารของสตรอมเบิร์กที่หัวทิ่มอยู่ เจมส์มันไม่มีฐานตั้งไม่มีอะไรผูกไว้แต่ทำไม หรือว่าห้องทดลองย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วซึ่งดูเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดและไม่ใช่ความคิดโง่ๆด้วยสตรอมเบิร์กสามารถจะเล่นกับของเล่นแพงๆของเขาที่ไหนก็ได้ในโลก บลอนเหลือบเห็นบางอย่างพุ่งเข้ามาหาเขาจากส่วนลึกไม่ทันที่เขาจะขยับโลตัสก็มีเสียงระเบิดอย่างรุนแรง ศีรษะเขากระแทกกับด้านข้างของรถเลือดไหล เขาเจ็บไปถึงแก้วหูแรงกระทบทำให้รถเอียงและน้ำก็รั่วเข้าตามรอยแตกที่ตัวถังกระจกหน้า รถเป็นรอยร้าวเพราะแรงระเบิด แล้วก็มีเสียงระเบิดลูกที่สอง กระแทกให้เขาจมลงไปอีกบลอนพยายามจะควบคุมรถเขามองเข็มทิศมันไม่กระดิกเลย เขาต้องหาทางรอดให้ได้ โดยสัญชาตญาณสิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ๆคือเขาไม่กล้าจะดำลึกไปอีกเพราะความกดดันจะทำลายพวกเขา แต่มันก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะถึงก้นทะเลเลยบลอนหมุนปุ่มบังคับทิศทางถ้ามันยิงโดนหางเสือก็จบกัน มันกระแทกเข้าจมลงไปอีกฝูงปลาลอยขึ้นเพราะแรงระเบิดบลอนตั้งสติหมุนปุ่มบังคับหางเสือ แอนยาดึงชายเสื้อออกและอุดมันไปที่รอยรั่วในที่สุดบลอนรู้สึกว่าโลตัสกำลังหมุนไปทางทิศที่เขาต้องการและความเร็วก็เพิ่มขึ้นทุกๆวินาทีเขาคิดถึงแต่เสียงและแรงระเบิดที่จะเกิดขึ้นแต่ไม่มีอะไรขณะนี้เขาสามารถมองไปข้างหน้าได้ไม่เกินหกหลาเตรียมบอนหันกลับเขาเห็นมนุษย์กบและหันโลตัสหลบเมื่อมนุษย์กบยิงเข้ามาตอร์ปิโดพุ่งเข้ามาเขาเหมือนลูกธนูเป็นเวลาชั่วครู่ที่บอนคิดว่ามันสร้างขึ้นมาจากแม่เหล็กพอมันวิ่งตามเข้ามาเรื่อยๆแต่แล้วมันก็วิ่งผ่านใต้ท้องรถไป แล้วระเบิดขึ้นเมื่อกระแทกกับแนวหินด้านข้าง อีกครั้งที่โลตัสถูกแรงกระแทกจนเอียงแต่คราวนี้แสงจากการระเบิดทำให้มองเห็นข้างหน้าซึ่งอยู่ห่างออกไปห้าสิบฟุตเป็นอ่าวเปิด เจมส์ข้างหลังก็มีอีกแอนยาพูดถูกมนุษย์กบสามคนถือปืนจรวดว่ายใกล้เข้ามาในวินาทีใดวินาทีหนึ่งมันอาจจะยิงเขา บลอนกดปุ่มที่หน้าปัดมีกลุ่มหมึกสีดำพุ่งออกมาทางท้ายรถรู้จักปลาหมึกบิลลี่หน่อยเพื่อนสายตาของเขาเห็นแสงริบหรี่ข้างหน้าเขาเห็นที่จอดรถข้างหน้าแล้วมนุษย์กบทั้งสามคนแบกหน้าไม้เข้ามายังตำแหน่งหน้ารั้วเหล็กซึ่งตอนนี้ได้ปิดทางซึ่งพวกมันเข้ามา แอนยาหมดแรงและอิจฉาสายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นของบลอน มนุษย์กบทั้งสามเล็งอาวุธมาที่พวกเขาเขาก้มไปข้างหน้าและดึงคันบังคับใต้หน้าปัดมีแผ่นเหล็กเลื่อนขึ้นมาปิดกระจกจากน้ำที่เห็นฟองแสดงว่ามนุษย์กบคนใดคนหนึ่งได้ยิงเข้ามากระสุนของมันกระแทกกับแผ่นโลหะมีเสียงกระแทกกันอย่างแรงน้ำทะเลทะลักเข้ามาด้านหน้าของรถบอลเองรู้สึกกลัวจนทำอะไรไม่ถูกถ้ามันยิงมาตรงด้านหลังเขาคงไม่รอดแน่เขาไม่คิดว่าแผ่นโลหะจะพังง่ายอย่างนี้คนที่สองยิงเข้ามาอีกแต่พลาดบลอนดึงคันบังคับอีกอันหนึ่งช่องเล็กๆด้านข้างใบหน้าก็เปิดออกภายในเป็นกระบอกปืนจรวด สองจุดสาม นิ้วบลอนเล็งไปที่คนที่สามแล้วดึงคันบังคับมีเสียงกระเด้งออกอย่างแรงและขณะที่บลอนไม่แน่ใจว่ายิงถูกหรือไม่รถก็สั่นและน้ำทะลักเข้ามาจากกระจกที่แตกมากขึ้นแล้วเขาเห็นมันล้มลงเลือดทะลักออกมาแอนยาสูดลมหายใจอย่างโล่งอกบลอนยิงจรวดลูกที่สอง ทำให้รั้วเหล็กทะลุเป็นรูแต่มันจะกว้างพอหรือ มีทางเดียวที่จะรู้คือต้องเสี่ยงเขาพยายามบังคับให้รถวิ่งตรงไปยังรูแคบๆนั้นมนุษย์กบอีกคนโผล่ขึ้นมาก่อนโผล่ขึ้นมาก่อนแต่เขาไม่หลบเมื่อมันยกปืนขึ้นบลอนก็พุ่งรถเข้าชนอย่างเต็มตัวทำให้มันกระเด็นขึ้นมาหน้ากระโปรงรถใบหน้าของมันอยู่ใกล้เขาจนเขาเห็นดวงตาอันเบิกโตด้วยความตกใจของมันและมันก็ถูกลวดเกี่ยวตกลงไปอีกครั้งหนึ่งที่น้ำทะเลกลายเป็นสีแดงลวดมัดรอบโลตัสแน่นบลอนเห็นว่าลวดมีขนาดเท่าหัวแม่มือบลอนได้ยินเสียงลวดขูดกับตามตัวรถแอนยากัดริมฝีปากแน่นรถครูดไปตามลวดทีละนิ้ว จนดูเหมือนว่ามันจะลากรั้วไปด้วย แรงระเบิดอีกครั้งกระแสคลื่นปั่นป่วนขึ้นมาเขาหลับตาลงเอามือทั้งสองข้างอุดหูเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวด และเขาก็รู้สึกว่า หน้ารถตกลงมารถไม่ติดอยู่ในลวดอีกแล้วแรงระเบิดดันรถทะลุออกมาบลอนมองไปข้างหลังเขาเห็นลวดยังอยู่ที่เก่า เมื่อหล่นถึงพื้นเขาก็ขับโลตัสไปแอบอยู่ในแนวหินที่ใกล้ที่สุด จบตอนที่สิบหก